สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินลูกหยีปรุงรสให้ดูนะคะ นี่เลย แกะมานี่เดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะ แบบนี้เลย เยอะมากเลยนะคะ ห่อนี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ซื้อมาจาก Shopee นะคะ นี่คืออยากลองก็เลยสั่งมาชิมนะคะ ลูกนี้เป็นลูกที่สองแล้วนะคะ ที่กินอร่อยมากเลยนะ กินแล้วก็นึกได้ทำคลิปดีกว่า มาทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะ นี่เลย บีออกมานะคะ บีมาชิมนะคะ อืม รสชาตินะคะ ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ไม่ไม่ค่อยเหนียวนะคะ เหมือนมะขามเลยนะคะ กินออกแบบเหมือนมะขามนิดๆนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ มีสีก็เหมือนมะขามด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือลูกหยี กินได้เพลินๆเลยนะคะ อร่อยนะคะ กินได้เรื่อยๆเลย อืม เขาก็จะเอาออกมาจากเมล็ดแล้วก็เอามาทรงเครื่องนะคะ ปรุงรสแล้วก็ทำเป็นก้อนๆนะคะ ใส่มาในถุงนี้นะคะ อร่อยมากเลย คืออยากให้เพื่อนๆไปลองกันนะคะ จบคลิปแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆลองไปหาซื้อกินกันดูนะคะ อร่อยมากเลย บ๊ายบาย